บอกเลยนะครับ ถ้าดูคลิปนี้จนจบเนี่ยคุณจะต้องกดกลับมาดูซ้ำอีกรอบอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าบ้านที่เห็นอยู่เนี่ยหลังรีโนเวทเสร็จแล้วนะครับคุณจะจำมันไม่ได้อย่างแน่นอน ดูสภาพเดิมๆก่อนนะครับหลังเนี้ยทั้งเก่าทั้งโทรมนะครับนอกจากนี้ครับมุมสวนตรงเนี้ยมันก็รกร้างแล้วก็เก่านะครับพูดตรงๆเลยนะครับมันเก่าซะจนเจ้าของบ้านเก่าเนี่ยก็ไม่อยากจะนึกถึงมันแน่นอนครับแต่ไม่ต้องห่วงครับบางกอกแอสเซทของเราจัดให้แบบเต็มๆตรงไหนอึดอัดเราทุบไฟฟ้าเก่าใช้ไม่ได้เรารื้อใหม่ ระบบน้ำทั้งชุดเราจัดให้ใหม่หมดครับ และนี่คือโฉมหน้าของบ้านหลังนี้หลังจากที่รีโนเวทเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ฟังก์ชันใหม่ครบเลย 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน และ 3 ที่จอดรถ ยังไม่พอนะครับ เราจัดการปูหญ้าจัดสวนให้ใหม่ด้วย ดูมุมไหนก็บอกได้เลยว่านี่แหละคือการรีโนเวทของมืออาชีพแบบของจริง บางกอกแอสเซทของเรานะครับ เปิดมาแล้วมากกว่า 15 ปี รีโนเวทบ้านผ่านมือเรามาแล้วก็หลายพันหลัง จะบ้านราคาไหนเราก็รีโนเวทมาหมด หลังละ 30 ล้านเราก็ทำมาแล้วครับ และตอนนี้บริษัทของเราก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์อย่างเป็นทางการ บ้านทุกหลังเราปรับปรุงระบบน้ำไฟให้ใหม่หมด อยู่แล้วอุ่นใจปลอดภัยไม่ต้องกังวล แถมมีใบรับประกันหลังการขายให้ด้วย บางกอกแอสเซทที่ 1 เรื่องบ้านมือสองครับ
บางกอกแอสเซทไม่ได้มีแค่บ้านมือสองตกแต่งใหม่เท่านั้น แต่วันนี้เรายังรับรีโนเวทบ้านเก่าของคุณให้กลับมามีชีวิตใหม่ น่าอยู่ดูดีมีสไตล์ พร้อมฟังก์ชันที่ทันสมัย ด้วยประสบการณ์กว่า 15 ปีจากมืออาชีพด้านการรีโนเวท การันตีด้วยผลงานกว่าพันหลัง สนใจรีโนเวทตกแต่งต่อเติม สามารถติดต่อเราเข้ามาตามช่องทางนี้ได้เลยครับ บางกอกแอสเซทเรารีโนเวท Home by Heart